ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่งพฤศจิกายนโปรดใช้ วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังด้วย เราไปชม เราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม เต็มล่าง เต็มล่าง แบ่งปัน ดับเหลือเด่น ดับแต้มหกแต้มแปด ดับเต็มหก ดับเต็มหกและก็เต็มแปดนะท่านผู้ชม ดับสองตัวสองแต้ม ดับสองตัวสองแต้ม ต่อไปครับผม ใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางวิ่งล่าง ก็แบ่งปันสองสูตรจับคู่ ก็แบ่งปัน สูตรที่หนึ่งสูตรที่สอง สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง จับคู่ห้าเจ็ดห้าสองสองเจ็ด ห้าเจ็ดห้าสองสองเจ็ด ก็แบ่งปันแล้วสามคู่ แบ่งปันแล้วสามคู่ ไปต่อครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง จับคู่สองตัว อดีตผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เจ็ดห้า สามศูนย์สามสี่สามห้า เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดห้า สามศูนย์สามสี่สามห้า ในทันที่แล้วก็ ผ่านหกเก้าหกเก้า ต่อไปครับผมใบนี้หลักหน่วยล่าง แบบสามตัว สองห้าหก สองห้าและก็หกนะ สองห้าหก ในทันที่แล้วเจ็ดศูนย์หนึ่ง ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันสองห้า สองห้าหก ไปต่อครับใบนี้ ใบนี้ก็เบ่งปันแนวทาง สิบหน่วยสิบหน่วยบน ก็เบ่งปานแนวทางที่แล้ว พัน เก้าหกพันหก แนวทางใหม่นี้ครับผมแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็สอง ก็แบ่งปันห้าตัว แบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ ดับ ดับสองตัวบน ดับสองตัวบนนะ ก็อดีตก็ ดับพัน ในท่านใหม่นี้ครับศูนย์ห้าศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด สองห้าสามหนึ่งสามสามสามแปด สี่หนึ่งห้าสี่ห้าห้าเก้า หกหนึ่ง หกเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกแปดสามแปดแปดเก้าหนึ่งเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อยดับ แนวทางหลักร้อยดับนะดับศูนย์ดับสี่ดับหนึ่ง ดับศูนย์ดับสี่ดับหนึ่ง ก็แบ่งปันดับ ดับสามตัวนะ ร้อยดับหลักร้อย ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ดับเหลือเด่นหลักสิบ ดับเหลือเด่นหลักสิบ ก็แบ่งปัน ดับศูนย์หนึ่ง ดับศูนย์หนึ่งสามเก้า ดับศูนย์หนึ่งสามแล้วก็เก้า เหลือเด่นสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด เหลือเด่นสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด ต่อไปครับผมใบนี้ สิบหน่วยล่าง เก้าแปด เบ่งปันเก้าเบ่งปันแปดเก้าแปดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ จับชูนคู่ล่าง จับชูนคู่ล่าง ก็แบ่งปันสองสูตร เด่นล่าง วันชัยและก็อพีนะ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับจับ ชุดอีกแล้วหนึ่งสอง หนึ่งห้าหกสองหกห้า เจ็ดสองเจ็ดห้า เก้าสองเก้าห้า ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับดับหลักหน่วยดับหน่วย ดับแปดตัวเดียวนะดับตัวเดียวแปดดับแปดตัวเดียว ดับหนึ่งตัวก็เหลือเก้า เก้าตัว ไปต่อครับผมใบนี้ สองตัวล่างมา ในท่านใหม่นี้ครับ ชูนห้า เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปานชูนห้า ชูนตัวเดียวห้าชูนห้าตัวเดียว ใบนี้ครับผมแต้มรวมสองตัวล่าง ถ้าผู้ชมใบนี้เป็นอดีตนะ ไปต่อครับผมใบนี้ คู่โต๊ด เบ่งปันหก สี่ เบ่งปันหกสี่สี่หก ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ ดับสองตัวบนนะท่านผู้ชมนะคลิปหน้าจอได้เนาะ บ้านนี้มีรักไปต่อครับผมใบนี้กุ้ง กุ้ง ดับหน่อยดับหน่อย ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วนะอดีตที่แล้ว ดับหนึ่ง หลุดไปนะหลุดไปหกหนึ่ง ในท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันดับห้า ในท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันดับห้า ดับตัวเดียวห้าดับห้าตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม คู่ตด คู่ตรอง คู่ตดคู่ตรอง แนวทางที่แล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม ต่อไปครับผมใบนี้เอกเมืองย่าเอกเมืองย่าในทางหลักหน่วย หกศูนย์สี่ห้า หกศูนย์สี่ห้า ก็แบ่งปันสี่ตัวนะแบ่งปันสี่ตัว ต่อไปครับผมใบนี้ ร้อยสิบหน่วยแบบสามตัว สามสี่สอง สามสี่แล้วก็สอง สามสี่สอง แบ่งปันแบบสามตัวนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ จับคู่บนล่าง อดีตผ่านไหมอดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชม แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ เจ็ดสี่เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แปดสี่แปดหกแปดเจ็ด สี่สี่สี่หกสี่เจ็ด สองสี่สองหกสองเจ็ดนะ รวมแล้วสิบสอง สิบสองคู่ ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นล่างชวโรจน์ เจ็ด แปด เก้าเจ็ดแปดเก้า สามตัว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน อดีตที่ผ่านมาก็สรุปผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ หลักหน่วยล่างกัปตันสามสูตรชน หลักหน่วยสามสูตรชน ก็แบ่งปันชูนเจ็ด ชูนเจ็ด ชูนตัวเดียวเจ็ดนะสามสูตร สามสูตรชูนเจ็ดตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางสองตัวบนท่านผู้ชม แนวทางครบบนใบหนาด คาดด้วยตัวดาบเหลือเด่น สรุปแล้วจับคู่สองสามสองห้าสองเจ็ด สามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ดนะท่านผู้ชม ขอบคุณอย่างมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางครบล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีต ใบนี้เป็นอดีตที่ ที่แล้วเนาะ สรุปแล้ว สรุปแล้วผ่าน สรุปแล้วผ่านนะ หกหนึ่งหกหนึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปานศูนย์หนึ่งสามสี่ ห้าหกแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าหกแปดเก้านะแนวทางใหม่นี้ ต่อไปครับผมใบนี้ ดับสิบตัวเดียวบ้านนี้มีรัก เบ่งปันดับสาม ดับตัวเดียวสามดับสามตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ โรจิเลส เบ่งปันแนวทาง เจ็ด เจ็ดสามอดีตที่แล้วหลุดไป ก็มีผ่านมีหลุดนะ มีผ่านมีหลุดนะท่านผู้ชมนะ ในทันใหม่นี้ก็เบ่งปันเจ็ดสามเจ็ดสาม ต่อไปครับผมใบนี้ดับหลักหน่วย ดับหกดับแปด ดับสองสูตรนะดับสองสูตรดับหกแล้วก็ดับแปดดับสองตัว ต่อไปครับผมใบนี้สิบหน่วยบน บ้านนี้มีรักสองสามสี่ห้าหก สองสามสี่ห้าหกนะ เบ่งปันห้าตัว ใบนี้ครับชวโรจน์ ชวโรจน์ ก็แบ่งปันแนวทาง เด่นล่าง แบ่งปันแนวทางเด่นล่าง สาม สี่ห้าหกเจ็ด สามสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ด เบ่งปันห้าตัว แนวทางเด่นล่างชวโรจน์ ต่อไปครับใบนี้ครับผม เบ่งปันแนวทางคู่บุญล่าง อดีตผ่านไหม แนวทางใหม่นี้ครับห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าหก หกเจ็ดหกศูนย์ศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์หกศูนย์ห้าเจ็ดหกเจ็ดห้าหกศูนย์เจ็ดนะ หกคู่ เบ่งปันหกคู่ท่านผู้ชม ต่อไปกระผมใบนี้เด่นล่างชวโรจน์ แบบสี่ตัว สามสี่ห้าหก สามสี่ห้าและก็หก สี่ตัว ในทันที่แล้วหนึ่งสองสามสี่ ไปต่อครับผมใบนี้สูตร แถวละตัว แถวละตัวนะท่านผู้ชมนะ ในท่านใหม่นี้ครับผมสี่หนึ่งสองสี่สองสอง สองตัวหนึ่งสองสองสอง ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม